ที่9ครับ
วันที่9
27นะ17
16 12
คุณครับวันไหว้ครูนี่ตรงกับที่อะไรครับ
วันที่8ครับ9ครับ
มันไม่มีวันที่อะครูค่ะ
มันเป็นสัป
ดาห์ที่2
ของเดือนค่ะ
ของเดือนมิถุนา
ที่9ค่ะ
28หรือเปล่าคะ
สาวครับ
ไม่รู้ค่ะ วันที่9ครับ
จัดวันที่9ครับ
วันที่9ครับ9ครับ
เดือนอะไรหรอ
พฤษภา ไม่รู้
ปีพศอะไรเนี่ย
2505 65วันที่28งูอันนั้นมาครั้งแรกมากวันที่9มิถุนา
พศอะไรครับ
พศ2565
วันที่9
อาทิตย์ที่2ของเดือนมิถุนาใช่ไหม
28วันที่28 28
วันที่9วันพฤหัส
วันที่27ค่ะ
9ครับ วันที่9
ดอกเข็ม
ใส่ดอกเข็ม ดอกมะเขือ ดิน แล้วก็ ธูปเทียนครับ
ดอกเข็มหญ้าแพรกแล้วก็ดอกมะเขือ
ธูปเทียน
มีดอกมะเขือแล้วก็ดอกเข็มแล้วก็หญ้าแฝกครับ
ดอกเข็ม
หญ้าแพรก
ดอกมะเขือ ดอกเข็มค่ะ ธูปเทียนค่ะ
ดอกเข็ม ดอกมะเขือ หญ้าแพรกธูปเทียนจบ
ดอกเข็ม จำไม่ได้แล้ว
มี หญ้าแพรก ดอกเข็มดอกมะเขือ
มีดอกกุหลาบไม่ใช่ดอกกุหลาบ
มี
ดอกมะเขือ
หญ้าแพทย์
แล้วก็ดอกมะเขือ
ดอกเข็ม
ดอกเข็ม
ดอกเข็มหญ้าแพรกดอกมะเขือธูปเทียน
สับปะรดตู
ดอกเข็ม ดอกมะเขือหญ้าแพทย์ครับ
ดอกเข็ม
เอาดอกเข็มหญ้าแพรก ดอกมะเขือดอกมะเขือ
เอาลูกเจี๊ยบใส่
เอาเหรอใส่สับปะรดเหรอ
ครับ
มีดอกเข็มไหมมีดอกเข็มไหม
ไม่มี
เหรอดอกมะเขือใส่ไหม
ไม่ได้ใส่
หญ้าแพรกเราใส่ไหมครับ
ใส่หญ้าแหลมครับครูไม่ได้
ใส่หญ้าแหลมใส่หญ้าแหลม
ยา ความฉลาด
ความฉลาดหลักแหลม ความแหลมความแหลมความฉลาด
ไม่รู้ครับ
ความฉลาดหลักแหลมค่ะ
ความฉลาดหลักแหลม ดอกเข็มอะไรอะ
ความฉลาด
ความฉลาดหลักแหลมครับ
ความเฉลียวฉลาดครับ
ความฉลาดหลักแหลม
โมโหครับ
ความฉลาดหลักแหลมค่ะ
ฉลาดหลักแหลม
ความอดทน
ผมไม่รู้
ความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ความ เงียบ
โอ้สักอย่างเลยครับผม
เขาอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ
ดอกมะเขือเป็นดอกมะเขือครับ
เอาน้องเอาตน
ลืมละ
ความอ่อนน้อมถ่อมตน
ความอ่อนน้อมถ่อมตน
อ่อนน้อมอ่อมตน ความอ่อนโยน ความอดทน
มีอะไร
ยาแพรก ยาแพรกคืออะไร
ความอดทน
อดทนตรงไปบ่รู้ได้
ความอดทนค่ะ
ใหญ่
อดทน
ความอดทนครับ
เจ้าแพรกเหรอ
มีความอดทน
รักนะครับคุณครูทุกคน
วันหลังก็หยุดเก๊กบ้างนะคะ
อยากแบบอยากให้ครูแบบให้เกรดซีง่ายๆหน่อยค่ะ
เกรดซีก็คน
เพราะว่าแบบมันบางทีมันก็ยากไปค่ะบางที
ขอให้ครูอายุยืนยาวทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ไม่มีใจเดือด
ไม่มีครับ
เพราะว่า
<laughs>
ไม่รู้ จะไปซื้อขนม ไม่รู้ค่ะ
มีอะไรจะฝากบอกถึงคุณครูบ้างครับ